รวรวมความว่าตอนที่ยี่สิบเอ็ดเรื่องที่ยี่สิบเอ็ดนี่ตอนสุดท้ายมาหยุดที่เขาภูเขาภูรกระดึงตอนที่อยู่ภูเขาภูกระดึงนั้นภูกระดึงนั้นก็ปรากฏว่ามีพระอรหันต์ที่มีเนื้อมีหนังสิบหกองเป็นไปสมาญญายานทั้งหมดก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะจากท่านวิธีปฏิบัติจากท่านท่านที่พอะอง แต่วความจริงว่าท่านอยู่แบบสบายๆไม่ต้องนั่งเสียดนั่งเคร่งอย่างพวกเราพวกเราต้องเสียดพวกเราต้องเคร่รงรท่านอยู่แบบเป็นสุขเดินไปเดินมาบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง,นนางตามสบายๆของท่านแล้วท่านก็ไปโกรธไข่จะหาว่าเป็นการาเป็นการหลังแกสังคมหรือว่าอะไรเขาเรียกว,ว่าอะไรกินของสังคมมาเปล่าทั้งไม่ได้กิน ว่าแกินข้าวเจเทวดาบ้างแต่บางองค์ก็อยู่ในธรรมปีติที่เวลาเจ็ดวันบ้างสิบห้าวันบ้างแล้วก็ออกก็ได้ศึกษาความรู้จากท่านและวิธีปฏิบัติแต่ความจริงวิธีปฏิบัติแต่ละท่านที่สอนไม่ยากเลยท่านสอนแบบง,ง่ายๆทรรมไว้การปฏิบัติที่เป็นแบบยากๆมันไม่ถูกมันใช่อารมณ์ไม่ครบถ้วน ถ้าใช่เราเขาทนมันไม่ต้องยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นเหมือนกันหมดองค์ไหนก็องค์นั้นสอนเหมือนกันหมดถามว่าถ้าจะเป็นไปสัญญาญาจะทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ยากก็ทำตามนี้แหละอย่างที่พวกเธอทำนี่ก็เดินแนวว่าเขาไปไปสัญญาญาเหมือนกันแต่ว่าไม่สถามเ่างว่าชาตินี่เราจะไปอ่านหรือเปล่ามราจถามท่าน ท่านอาจจะรู้ท่านบอกว่าถึงแม้ว่าเธอไม่ถามฉันก็ทราบถ้าเธอถามฉันก็ไม่ตอบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขเสียต่คนทางถึงแม้ว่าจะไม่ไกลถ้าบอกว่าไปไปเดี๋ยวใจก็ถึงแต่คนนั้นเขาไม่ไปกี่วันมันก็ไม่ถึงกี่ปีก็ไม่ถึงทางถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกลถ้าตั้งใจไปถ้าไปจริงๆเดินไปทุกวันก็ใกล้เข้าไปทุกที ป็นการบรรลุการบรรลุอร,รัตผล์ถึงขั้นตอนขั้นไปสัมมิธายา,ยานาาก็ไม่ใช่ของยากเป็นของง่ายง่ายท่าไหวงั้นนะเลยถามท่านองหนึ่งบอกว่าถามนั้นว่าที่พระคุณเจ้าหรือพระเดชพระคุณบอกว่ามัง่ายเยเคยนำวิชาความรู้นี้ไปสอนชาวบ้านมาหรือเปล่าในสิ้าองค์เงียบเป็นนัยแสดงว่าทั้งสิ้าองค์ไม่เคยไปสอนใคร ที่องค์หนึ่งยกมือหึ่นบอกฉันเคยไปสอนแล้วเมื่อฉันได้อ่านไปสัมพิทายานแต่ความจริงเวลานั้นฉันได้เีย่เพียงนักธรรมตรีเราฉันอยู่ที่วัดดูแตแค่นักธรรมตรีที่เอาทุด,ดงการทุด,ดงก็มาขึ้นกับหลวงพ่อปานเหมือนกันไปเจอรู้สึกจานเดียวกันเข้า <c oughs> ผููปวบพระบานท่านก็นแนะนําให้ฝึกทุด,ดงสักสามเดือน อย่างพวกเธอนี่แหละและลต่โอเฤษในการฝึกสามเดือนนั้นท่านฝึกภานแนกไปสัมพิธายานโดยตรงความจริงฉันก็ไม่รู้เมื่อครบสามเดือนท่านมั่นใจและสัง่งกัะปอยอกปฏิบัติเพราะว่าปฏิบัติโทษดงอยู่จริงๆสามปีอยู่ในป่าเลยไม่กลับบ้านไม่กลับเมืองสามปียังได้บรรลุอรันไปเฉพาะไปสัมิธายาน หลังเมื่อจะเป็นบ้ารฐันแล้วก็คิดว่าที่สำนักของเราก็เป็นนักปุ่นนักศึกษานักปฏิบัติอยากจะบรรลุมรรคผลกันแต่ว่าหลักสูตรที่สอนกันมันไม่เข้าขั้นการบรรลุมรรคผลเพราะคนแต่ละคนที่มาทาต้องพอใจเรื่องยากๆแล้วครูสอนก็ต้องสอนแบบยากๆอารมณ์ด้านจิตใจไม่ค่อยสนใจกันนัก ยังได้กลับไปสนักของท่านเมื่อไปถึงแล้วก็อธิบายเขาฟังพออธิบายเสร็จพันดาท่านหลายแล้วนั่นก็บอกว่าท่านออกประกวัดนี้จบแค่นักธรมตรีพวกผมเป็นนักทมเอกบ้างกําลังเรียนอภิธรรมบ้างจบอภิธรรมบ้างเจ้าควายมาสอนมา้มาเนี่ยมันสอนไม่ได้กับคุณกลับเข้าป่าไปตามเดิมเถอะ เมื่อโดยเขาแบบนี้ก็เลยก็เลยต้องกลับสอนไม่ได้ก็ถฐานนะว,ว่าแในฐานะที่เป็นท่านเป็นอาารันไม่ใช่ไม่ทาย,ยานท่านไม่รู้ก่อนว่าไปแล้วเขาจะไม่รับท่านบอกท่านรู้ก็อยากจะลองดูว่าความรู้ของเราจะตรงตามความเป็นจริงไหมอาจจะเป็นอาจจะเป็นอปาทานก็ได้ <c oughs> แต่เมื่อเอาเ่อาจริงๆความรู้สึกของเราก็ตรงตามความเป็นจริงก็พอใจมีความพอใจเกิดขึ้น ก็กลับมาที่เดิมไม่อยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นถ้าเธออยากจ,จะไปอรันไปสมิธาย,ยานจะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามเพราะการปฏิบัติความดีมาสืบเนื่องกันทุกชาติไม่ใช่ทําชาตินี้ตายแล้วหายไปชาติหน้าเกิดใหม่ทําใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นมันต่างคนต่างติดต่อกันทุกชาติที่จะติดต่อสร้างบาร,รมีต่อกัน ต่อกันก็เป็นว่าได้รับการศึกษาแล้วก็อยู่กับท่านในสถานที่ตั้งครานั้นอยู่จริงๆรสี่เดือนปฏิบัติร่วมด้วยฟังคําอธิบายด้วยทุกสุดชื่นใจมากในการปฏิบัติก็ไม่มีการเคร่งเครียดเพราะท่านคอยเตือนอารมณ์ใดที่ท่านตั้งใจทําก็ทําตามนั้น เมื่อเป็นที่พอใจของท่านแล้วก็ย้ายไปสู่อารมณ์อื่นที่ท่านต้องการอีกเมื่อย้ายไปแล้วความจริงถ้าอารมณ์แรกถ้าทําได้จริงๆได้มีการทรงตัวภายหลังอารมณ์ภายหลังก็ไม่หนักนักเพราะใช่อารมณ์อย่างเดียวกันแต่เปลี่ยนแต่ลีลาเท่านั้น้าว่าท่านนาลายผู้อ่านอยากจะถามว่าที่ท่านสอนนั่นสอนอยังไงก็ข,ขอตอบว่าไม่ตอบให้ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะามันจะไปขัดกับคนหลายคนที่เขากําลังสอนกันก็มีสํานักหลายๆสํานักที่กําลังปฏิบัติอย่างเคร่งเครียดเขาทําถูกไม่ใช่เขาทําผิดแล่ว,ว่าอารมณ์ท่านระับบรรดาสมพธบริษัทอารมณ์ที่ปฏิบัติเท่านั้นเองที่จะตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปจะใช่าารมถูกต้องแร้วไม่ถูกตรงเป้าหมายไหม เรื่าเฉียดเป้าหมายเป็นอันมาอยู่กับท่านสี่เดือนเสร็จก็จะลาเท่งกลับท่านก็บอกว่าฉันรู้สึกพอใจมากที่คุณทั้งสามทำทุกอย่างตามที่ฉันสอนและก็มีผลทุกอย่างตามที่ฉันสอนแต่ว่าจงอย่าลืมตัวจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอรหรันเวลานี้ยังไม่ใช่พระอรหรัน ไปไเป็นจะพึงว่าเรียนรู้วิธีการพระอรหันต์แล่านนั้นให้กลับไปวัดไปทําเสมอๆไปสู้กับคนคําว่าสู้กับคนบหมายถึงว่าสู้กับอารมณ์กลับไปถึงวัดพวกคนจะถูกชาวบ้านโจมตีพระโดยกันจะโจมตีจงทําอารมณ์สบายขณะที่อยู่ในปา่ามีรมเรยือกเย็นชั้นใดเมื่อเข้าไปถึงอารมณ์ทีไ่ไม่ต้องการไม่สนใจของเราให้มีรมเรยือกเย็นชั้นนั้น ถ้าไม่เหมือนกับอยู่ในป่าป่าหรือบ้านให้มีสภาพเหมือนกันป่าสงัดล้วอยู่ในวัดก็ต้องสงัดเหมือนป่าอยู่แต่กับชาวบ้านก็ต้องสงดเหมือนป่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเหลือคนที่พูดให้ขัดคอเราไม่ถูกใจเราเขาเหล่านี้ก็ตายเขาเคยพูดอย่างนี้มาแล้วอสงไขยกลับไม่ท่วน แล้วเขาก็ลงมารกมาน,นับไป้โทษเขาไม่เข็ดปล่อยเขาไปอย่าไปโตเถียงเขาถ้าโต้เถียงเขาเขาจะโกรธมากเขาจะบาปมากขึ้นแล้วก็ท,ทําเฉยๆเถอะข้าบรรดาท่านพระเจ้าสัตว์พนว่าขอลาทั้งกลับเวลากลับก็เดินทางแค่เพียงสามวันก็ถึงวัดนาต่างค้าไปสองวันค้ามาสามวัน แตกว่าต่างๆพอเข้าไปถึงก็ไปหาหลวงพ่อจงพอกราบท่านพอกราบพอแต่เห็นหน้าท่านก็ยิ้มพอกราบท่านลืมตากอกมาตกไงล่ะฉันว่าแล้วไปต้นเจอของดีสิ่งทีด่ดุดุทั้งหมดท่านก็คือพระอาหารหันต์พอเสือสารนางไม้ไม่น่ากลัวน่ากลัวคือพระอรหันต์พูดน่ากลัวคือพระอาหารหันต์การที่ไปอยู่ที่ท่านดีไหม เพราะเราคิดอะไรไม่ได้เลยคิดนอกรูปนอกทางต้งเช้าพบหน้าคันท่านยิ้มท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้พลาดไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเป็นของธรรมาดาก็เลยกลับท่บบนนทานบอกว่าจริงเขารับคิดนอกรูปนอกทางไม่ได้โทษจงเลยบอกว่าการปฏิบัติถ้าอยู่กับคนรู้เราจะมีรบความระมัดระวังมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่บรรลุวัตถผลแบบท่านถึงแท่งก็าตามแต่ก็อย่าลืมมาเชื่อสายถักท่าท่านที่เราได้มาก็เหมือนกับอาหารหล่อชีวิตเราค่อยๆค,ค,คิดตามท่านค่อยๆปฏิบัติตามท่านไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้ามันต้องถึงถ้าเลยบอกว่าฉันคิดว่าอาจจะเป็นชาตินี้มากกว่า <c oughs> ถ้าเธอไม่เลิก แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตรงนี้ก็ยังชอบจะเพิ่งคิดนะว่าทำไมาไปหาราชไปสมัมพธายานยังไม่ได้บอกเพราะว่าการกลับมาวัดถ้ากลับมาเรียนหนังสีอที่กรุงเทพภาละอื่นก็หนักเทวฐานก็อ่อนไปหน่อยย่อนไปนิดหนึ่งถ้าไม่เลิกเวลาที่ทําได้จริงก็คือเวลานอนก็เวลาทําวัด เวลานอนมันว่างจากการจับสักการดูตำราก็ใช้อารมพิจารณาเวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเวลานั้นใช้กำลังเต็มที่ปากก็สวดไปใจก็นึกไปตามภาษาบดีที่สวดภาษาบดีที่สวดในความยิ่งทย่แปลได้มีประโยชน์มากเป็นวิปัสสนาญาณเยอะแยะเชียวสอนว่าด้ดีมาก กระงความว่าหลังจากนั้นมาอีกรุ่งอีกปีหนึ่งก็รักกัว่าหลังจากสอบไล่เสร็จเดือนสี่แล้วเดินทางเข้าป่าต่อไปการเป็นบริเวณของเราไม่มีประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเป็นบริเวณไม่ใช่หมายถึงมรกผลพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแนะนําว่าเป็นบริเวณชั้นนั้นชั้นนี้จะมีมรกผลเท่านั้นตอนนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นถ้าเราเป็นบริเวณก้าประโยค เราก็ไม่ใช่พระอาหารหันต์ถ้าบังเอิญท่านไม่ได้ปฏิบัติก็แถามไม่ไม่จะผู้ทรงฌานจะด้วย <c oughs> ดีไม่ดีจะไกลายไปไม่ฉา่นท,ที่ไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเรียนกันแค่พอรู้พอสาบลีพอารู้บ้างที่เล็กน,น้อยให้รู้ว่าภาษาบารีไปอะไรมุ่งมั่นปฏิบัติดีกว่าก็ชวนกันเอาเดินทางทุ่งตงต่อไป <c oughs> หลังจากกลางเดือนสี่เสร็จแล้ว พอรมคำ่ำหนึ่งจงสี่ก็เดินทางก็หาหลวงพ่อจงขึ้นทุตรงใหม่พ่อจงเองฮิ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 ท่านถามว่าจะไปไหนปีนี้พอปีนี้จะไปที่ตะวันตกครับแม่บอกก็เออก็จะอีกแบบหนึ่งนะคราวนี้ไปเจือสองแบบท่านว่าแบบอะไรครับบอกท่านบอกฉันไม่บอกหรอกเธอไปก่อนก็แล้วกันเธอจะรู้เอง ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเรียนว่าพู้พุดธกำลังป่วยมากร่างกายก็บวมขาก็บวมมือก็บวมหน้าก็บวมปากก็บวม <c oughs> มันอาจจะตายขนาดที่พูดนี้ก็ได้เต่ขอยืนยันว่าถ้ายังไม่สิ้นลมปราณเพียงใดปากพอใช้ได้แต่เสียงไม่เป็นเรื่องแล้วคนคัดลอกคัดเศษนี่คงจะแย่เต็มทีเต็มที <c oughs> ก็ตัดสินใจว่าต้องไปจะพบแปดนางก็เอากันก็ลาท่านไปเดินออกไปทางจังหวัดสุพรรณบุรีไปข้ามที่ประตูน้ำบางยีห่หนถแล้วเดินเลาะคลองไปถึงเอ็จำชื่อไม่ได้ใกล้ๆบางใหญ่ก็ข้ามฝากตัดไปพระแท่นดงรงัง แต่ว่างไปที่ประเทนดงลางก่อนที่จะถึงก็ไปถึงสลาหลังหนึ่งเขาปลูกเขาปลูกอยู่กลางทุ่งมันเป็นป่าละเบาะก็ปักกรดเมื่อปักกรดลงไปที่น้นปักกรดเสร็จตามี่ลาดมองไปบนสไลนให้กรดเยอะมี่นี่กรดตั้งสิบกรดกว่ามีบาดมีกรดเยอะแยะวางอยู่ก็สงสัยว่าที่นี่คงมีพระตุณห์มาพักมาก ในเวลานี้ท่านไปไหนอาจจะเข้ามาอาศัยวัดต่างๆเพื่อพักอาศัยั่วคข่าวก็ได้จึ่งเที่ยงกดเทีงบาดไวเที่งบาดไว้แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นพอปักกดเสร็จตามระเบียบของการทูดงปักดแล้วห้ามถอนจะเป็นตายร้าดียังไงก็ตามห้ามถอนเด็ดขาดก็เป็นว่าเมื่อปักกรดเสร็จอาบน้ําเสร็จบ่อน้ำไม่ใกล้ ก็มีชาวบ้านสามสี่คนมายกมือไหวห้ด้วยความเคารพเอาท่านเคารพอย่าปรากฏที่นี่เลยเคารพถ้าจะปรากฏจริงๆินี่บนไปปรากดใกล้ๆบ้านผมหมู่บ้านผมอยู่ที่โน่นห่างจากนั้นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นหมู่บ้านหลายหลังถามว่าทําไมไดโ้โยมเพราะว่าตามธรรมดาพระปรากฏแล้วถอนไม่ได้โยมมันเป็นระเบียบ โยเกยบอกว่าอย่างนี้นไหลอค์มาแล้วครับท่านเห็นกฎบนสลาไม้บอกเห็นเท้าพระไปไหนเธาบอกว่าพระนอาเสือกินกินหมดเท้าเสือกินที่ไหนพรปักปกฏที่นี่ครับที่ท่านท่านปักนี่แหละเสือก็อนลากพระไปกินพวกผมตอนเช้ามาใส่บาดไม่เห็นพระเห็นตลอยเลือดนรอยเสือก็เข้าใจว่าเสือไปกินก็กดออา,บายบเข้าไปเก็บไว้ แม่พระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกันทั้งสามองค์ในเกรงว่าจะไม่พ้นความเป็นเหยื่อเสือก็เลยบอกว่าโยมไม่เป็นไรเอางี้ก็แล้วกันอัตามาปักแล้วถอนไม่ได้ก็ขอยอมตายอย่างพระพวกนั้นถ้ามันจะตายถ้ามันจะไม่ตายก็ไม่ตายถ้าตายก็ตายตามใจชอบว่ายโยมเห็นว่าไม่ถอนจริงๆโยมเลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันคืนนี้ผมผมจะมาประมาณสิบคน จะ,ะนอนจะป่าละเมะโน้นถ้าบังเอิญเสือมาจริงๆให้แึงข้อฟ้าบาทเพจะจัดการกับเสือเองให้ญ <c oughs> าติโยมก็กลับหลังจากนั้นเอาน้ำมาตูมมาถวายถึงเวลาค่ำญาติโยมกลับแล้วก็จะเดินกรรมฐา,านก็ไม่มีอะไรเดยนหงายจัดทิ้งแค่แรมสองค่ำเดินสี โดยยังไงจัดอยู่แต่ว่าเวลาตอนตีสองบรดดา็นพุทธบริษัทนอนตื่นขึ้นมาตามเวลาเจริญพระกรรมฐา,านพระโกเจ้าเสือใหญ่ขนาดมา้ามันยืนขาขง่ายอยู่ใกล้กรดมันกระดมฟุดฟิดฟุดฟิดไปรอบรอบกรดแต่ว่าจะหาทางเข้าในะหวากกรดเข้ามาไม่ได้ผ่านสารออาอ๊อาอ๊อฟาดไม่ได้ มันนั้รอ,อบไปสักสองสารอบมันก็เดินออกไปแล้วมันก็กลับมาใหม่ทําอย่างนี้สามครั้งถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายอยากจะถามว่าเวลานั้นมีความรู้สึกยังไงก็ขอตอบว่าความรู้สึกเวลางน้องก,ก็คือหนึ่งตั้งเมตตันในสัพโรนึกถึงพระพุทธเจา้าก็ทำพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหมดแผ่เมตตาจิต ไห้คิดว่าถ้าเสือกัดเราเราานี้เสือกัดปั๊บทันทีเราขอไปนิพันร่างกายมมนจะตายหรือไม่ตายก็ตามขอไปนนพันอย่างเดียวก็ภาวนาวนิพันอัสุขขังจิตเป็นสุขเสือทำท่าอย่างไรก็ช่างหลับตาไปเลยไม่ยอมมองเสือใจไปโน่นใจไปทอดท้ายหยุดพรม เลยต้องดูภาพเสือมันฟุดฟิดฟุดฟิดโฟ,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 ฟไฟมันก็มาตามหนึ่งตาราในที่สดเสือก็กลับไปพอตื่นเช้าอาบน้ำอนาจอัฒาเสร็จญาติโยงก็นำพระตาหารมาถวายญาติโยมเห็นเขา่าดีอกดีใจเพาะว่าเจ้าพระคุณเอ้ยหลายองค์แล้วไม่พ้นจากเขตเสือญาติโยมก็ถามว่าเมื่อคืนเสือมารอเปล่าพกมาแต่มันไม่ทำอะไรมันเดินเดนมันเดินวนมาวนไปวนไปวนมาพอาะดุฟืนชีวิตต้องก,กลับไป จยมก็ดีใจคิดมาเป็นพระ,พระ,พระที่มีดีเมื่อถาวายข้าวเสร็จก็นิมนต์อยู่สามวันขอทําบุญสามวันก็รับโยม <c oughs> แต่ว่าก็มีคืนแรกคืนเดียวที่จะเสื่อมะโก,กนคืนที่สองที่สามไม่มีต่อไปจากนั่นตอนบ่ายก็ถอนกดแต่หลังจากวันที่สามนะ้นตอนบ่ายก็ถอนกดเลยไปอีกพักหนึ่งก็จะลานลานหนึ่ง มีหมูบ่บ้านไม่ไกลนักตอนนี้ยังไม่พ้นหมู่บ้านเห็นไม่บริเวณดีก็เลยปักหลดมีบอ่อนักงมีหนองนง้ำใกล้ๆปักหลดเสร็จอาศัยอาศัยนอนอาบน้ำอาบท่าเสร็จญาติโยมก็มาปรากว่าที่นี่คุยคนเก่งภาษาบาลีมากญาติโยมที่มาคุยเรื่องของพระรู้เรื่องดีทั้งหมด ญาติโยมผู้ชายญาติโยมผู้หญิงรู้ดีหมดจนกรทั่งญาติโยมสาวๆที่ยังเป็นโสดก็รู้เรื่องพระดีแต่ว่ามีแปลกในสถานที่อื่นไม่เหมือนที่ตรงนี้เพอ,อาญาติโยมสาวเวลาคุยกันใช้ตาแบบเจ้าชู้ให้ลีลาแบบนันใช้เป็นปกติเผลอไม่ได้เผลอเป็นใช้ เกตั้งใจใช้มาหลายสาวก็นึกในใจไว้ที่นี่มันเป็นยังไงก็หันไปถามท่านอินทกะถามว่าที่นี่ทําไมสาวๆพวกนี้ถึงสนใจสนแสดงท่าทางแบบนี้ท่านก็เลยบอกว่าคนผู้ชายที่นี่ส่วนใหญ่เป็นพระทุด,ดงแลวก็มาที่นี่มาศึกเพราะสา,สาวประเภทนี้มากมายเหลือเกิน ไม่ว่าชุดไหนชุดไหนก็ชุดนั้นมันสึกแน่หรือถ้าพวกท่านอีออกสามองค์ท่านเนี่ยจะสึกก็ไม่สึกก็เลยบอกว่ายังไม่สึกเพราะว่าที่นี่ไม่มีแม่น้ําตามปกติอย่ชอบอยู่ใกล้แม่น้ําถ้าที่นี่มีแม่น้ํามีเรือจอดมีเรือพายเทียวก็จะสึก่ยาแม,ม่น้ําไม่ได้พี่ระกาศท่านก็นยิ้มท่านก็บอกว่าน,น้ำใจไงเล่าเขามีน้ำใจมาตั้งสี่ห้าคน นั่งเพ่งมองแล้วก็ช้อนตามองตะแคงมองมองแล้วก็ยิ้มให้ทําไมไม่สนใจกับเขาก็บอกว่าสนใจแล้วตั้งแต่เห็นเธอเดินมาก็สนใจท่านจกาก็ถามว่าสนใจแบบไหนก็บอกพระบอกว่าสนใจว่าคนพวกนี้ไม่ช้าก็แก่เมื่อยังไม่แก่ก็มีทุกข์ทุกข์จะอารมณ์ที่ไม่รักทุกข์จะอารมณ์ที่รัก ทุกข์จะความเหนื e ่อยจากการงานทุกในอาชีพต่างๆทุกทุกอย่างที่มันเข้ามาถึงร่างกายก็ไม่เป็นสาระมีอาการทางที่สองของสกปรกโซโครกข้างนอกถึงไม่จะขัดสีจะวีวันยังไงก็ตามมันก็ไม่สะอาดพอพนล้วออกก็แต่แต่แปรพื้นถ้าไม่จะทาก็ไม่ใ้เหลืองทาก็ไม่อนตอนนสมัยนั้นเขาชอบทาก็ไม่กับแป้งผสมกัน มันทั้งขาวทั้งเหลืองความจิงดูแล้วก็น่าน่าดูเหมือนกันกรรโ้ความว่าควาพักอยู่นั่นสองคืนไปาว่าอรุดจะปล่อยที่นั่นไปตา,า,ามครรมวัฒนาอรุดไปแล้วเขาก็เข้าไปท่านดงรงังเข้าไปท่านรัชกาลพระพุทธเจ้าที่นั่นที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้านี่ผ่านที่นั่นแต่ความจริงไม่ใช่ <c oughs> ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่สําคัญ เราถือว่าที่ตรงนี้พื้นที่ชาวบ้านยอมรับรับเ้าถือว่าพระเจ้านิพพานที่ตรงนี้เ <c oughs> มื่อเรากราบลงไปเราก็กราบพระพุทธเจ้าเราไม่ได้กราบหินครับหนึ่งถึงพระเจ้าพระเจ้าดีขนาดไหนเป็นอาชาติยะมนุษย์เป็นโลก,กสัตว์จะเป็นพระเลิศทางก,กายบรรลุมรควนไม่สามารถที่มีบุคคลใดสามารถสู้ได้มนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพระอก็ด,กกดีไม่สามารถแต่ต้องได้ ความโนูดีเลิศแต่กิเลสที่ยังประเสริฐมีความสามารถเป็นมิจษอยางนิพพานนั่ก็เราล่ละเราไม่ช้าเราก็ตายที่พูดตอนนึกถึงตอนนั้นนะตอนนี้นึกตอนนีนน้ยังใกล้นะครับแมพราตอนนี้มันบวมทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวทั้งหน้าก็าอาจจะตายภายในวันสองวันนี้ก็ได้เถอหรือยังไม่ตายก็ไม่ทราบรับรองไม่ได้นะ ถ้าก็ต้องรีบพูดไฟท่านท่างอย่างนั้งป, <c oughs> ป่วยเพียงว่าถ้ามันจะตายที่ได่ดีเ่ยย็ดมันจะไม่ไม่จบเจอไปนันว่าไปไหว้วทสานแล้วก็ปกักหลุดที่นั่นหนึ่งคืนังจะนั่นก็เดินเข้าดงต่อไปเดินเข้าดงต่อไปก็เข้าป่าคราวนี้ไม่พบใครแล้วเข้าป่าชัดตามที่มีความต้องการก็ไปเจอพวกเขาลูกหนึ่ง สูงมากแต่ความเป็นจริงเมืองการในพวกเขาเยอะแยะโอ้บอกไม่ถูกแล้เขารูปหนึ่งแปลกสูงหน่อยหนึ่งแล้วก็มีแสงสีเขียวออกก็แปลกใจก็คิดว่าที่นี่อาจจะมีอะไรดีพิเศษก็ทำไปพามปักรดถ,ถ้าถามว่าน่าสนทนทานได้ที่เรียนกับพักไปสมิธทยยานแล้วทำไมไม่ใช่ยานเป็นเรืรู้ กขขอตอบว่าญาณเป็นขง้งรู้เนี่ยเขาใช้เฉพาะเวลากันเวลาที่มีความจําเป็นจริงๆถ้าไม่จําเป็นจริงเขาไม่ใช้กันดูตัวอย่างพระมหากระศกที่เสียท่าพระอินทรเขเพราะไม่ได้ใช้พระรหันต์นี่เขาไม่ใช้นพวกปนเปี่ยนหรอกไม่เหมือนผู้ร <c oughs> ผทรงฌานโลกีผู้ทรงฌานโลกีคล้ายเด็กสุม่มหนุ่มนักมวยหัดใหม่อยากจะเก่ง ถ้าไปไหนก็ทำท่าใจชกตลอดเวลา <c oughs> อาราหันนี่ก็เหมือนกับแช่มโลกไปไหนก็เดินเฉยๆท่า,านอาาคณะธรรมานี่ไม่ใช่อาราหารันแต่ว่าเป็นโลกสิ่งกว่าอรหันก็าทำดีลาคล้ายๆกับอาจารย์อาจารย์สอนมาแบบไหนทำแบบนั้นตามปกติถ้าไม่ฝ่าฝืนคุณทาความดีของอาจารย์อาจารย์คือหลวงพ่อปานด้วยเพราะหลวงพ่อ ลราพ่อจงด้วยลวงพ่อเนียมด้วยแล,แล้วก็ลวงพ่อหนองด้วยนี้เป็นต้นโดยเฉพาะอ,อย่างนี้เราพ่อสดวัดป่นานาภาศิบาป่าป่าศเจริญอาตมาก็เคยไปเรียนกับท่านท่านก็สอนดีความเข้าใจของท่านถูกท่านสอนถูกตามความเป็นจริงเทวดาที่อาจงาิงพุะตวริสัตว์ชายหญิงสําคัญผู้รับเท่าน,นั้นแหละรับไปแล้วจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดอันนี้ไม่ทราบ แปลว่าแปลว่าปักโกรดเสร็จก็ถึงเวลาพอดีเข้าเข้าพักผ่อนนอนเริ่มนอนในตอนต้นเปล่พักผ่อนกันเลยเ่รยตอนนี้เราข้ามกจะเจริญเงาถ่านก็ไม่มีอะไรบันดาจ้าเจพุทธบริษัททั้งหลายขณะที่เจริญเาถ่านก็ทุกอย่างเป็นไปตามปกติหมดไม่มีอะไรน่าหนักใจอาับรรดาธพุทธบริษัททั้งหลายด้วยเวลาตายจริงที่ไรห้าสิบวินาทีจะหมดแล้วคนลาก่อน ข้อความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีเดียบัรดาท่านพุทธศาสนิกีนผว้รับฟังว่าอ่านทุกต่านสวัสดิ